เชิญค่ะ นิทานเรื่องอะไรดีคะ
นักดินแดนแห่งสว่าง มีส้มกำลังตกมา และก็ มี เจ้าแห่ง อัน ตัว กำลังอยู่ ในดินแดนแสงป่า และกำลังจะหิวไปหาอาหาร ตอนนี้ ก็เจอขนมแสนหวานอร่อย และแห่งนั้นและเจอแมว และก็ไปเจอกับตัวนี้มันก็จะไปกินมัน อ่ำยำยำยำและ อ้าช่วยด้วยนะจะโดนหมาที่ชอบกินแล้วช่วยด้วย และทั้งนั้นอันนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่อย่างนั้นข้าจะกินเธอ
โอ้
ยำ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 
ยำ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 
อ้า แหละ สมมติว่า ข้าอิ่มข้ายังเชื่อ นอนดีกว่า ถ้างั้น ก็เจอ ก็เจอ เด็ก ก็เจอ เด็กยืน ลาลาลาหนูมี หนูไปหาสัตว์ดีกว่า ถ้างั้นเด็กก็ไปเจอกับแมว เมียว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 
อ้าว แมวว่างแล้ววะ แมวว่าง
โอ๊ยน่ารักจังเลยไปจับดีเกลือ สมมติว่าอุ้ยแมวร้องถ้าฉันไปจับ เมียวเมียว อุ้ยฉันไปจับแล้ว มันขนนุ่มมากเลย ถ้างั้น ก็เจอผู้หญิงสาวสวย
ว้าวสวยมากค่ะ
เออ สมมติว่าผู้หญิงก็ร้อง ลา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  สมมติว่าก็เลยเจอ มนุษย์จิ้ง สนุกแต่ หมาจิ้งจอก อืมอืมอืมอ่าข้าจะกินเธอ ไม่นะ ช่ว ด้วยใครช่วยด้วย สมมติว่าก็เลยเจอผู้หญิงปากแดง อุ้ยฉันจะมาช่วยแล้ว เฮ้ยช่วยเดี๋ยวนี้เลยโอเคเดี๋ยวฉันมาช่วย ไม่นะจะโดนผู้หญิงที่ปากแดงจับไปแล้วอ้า โอ้ข้าจะโดนตำรวจจับ มีตำรวจไหมอ่ะ เอาอันนี้ไปตามดูก็ได้ ข้ามาแล้วข้ากัดจานเธอ ไม่นะ ที่หลังทำให้กินเธอแล้วอ้า จับเธอแล้วนะ เย้เย้ ถ้างั้นจะได้นี่แล้ว ฮ่าฮ่า เหม็นก็เหม็นขี้เต่า ใช่สุนัขก็เหม็นจิ้งจอกสุนัขก็เหม็นขี้เต่าแหละ สมมติว่าก็เลยเจอ เด็กสวย ลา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 ก็เลยเจอเด็กของแม่ สองคน แม่ขาจะแม่สองคนขา เออแม่ของลี่ เออแม่ของลูก มาตั้งนาน เจอก็เจอใช่เจอก็เจอ ใช่ปะกลับบ้านกันเถอะ นี่ก็เจอแล้ว อยากเล่นแล้ว
โอเค อาสาวสวย good night good night ค่ะ bye bye ลูก bye bye ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ